ห้าข้อคิดที่ไม่ธรรมดาจากหนังสือขายดีกล้าที่จะถูกเกลียด เป็นหนังสือชาวญี่ปุ่นสองคนที่ศึกษาหลักจิตวิทยาของอัลเฟรดแอดเลอร์ หนังสือเล่มนี้กล่าวเอาไว้ว่าคนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และโลกใบนี้ก็เรียบง่ายจนไม่ว่าใครก็สามารถมีความสุขได้ วันนี้ผมนำห้าข้อคิดที่ไม่ธรรมดาจากหนังสือเล่มนี้มาฝากกันครับใครฟังแล้วชอบตามไปอุดหนุนหนังสือจากสำนักพิมพ์วีเลิร์นได้เลยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท สกินเลน ดอท คอม ครับที่เรียบเรียงข้อมูลมาให้ณที่นี้ด้วยนะ หนึ่ง ไม่มีใครที่เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ ไม่ว่าอยู่ในช่วงเวลาไหน สภาพแวดล้อมแบบใด คนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอ ที่คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะคุณตัดสินใจว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงต่างหาก ถึงจะไม่พอใจหลายอย่าง แต่คนเราก็เลือกที่จะอยู่กับตัวตนในแบบที่เป็นอยู่ เพราะมันช่วยให้ใช้ชีวิตได้ง่ายและอุ่นใจกว่า คำตอบของการเปลี่ยนแปลงตัวเองคือ ตัดสินใจเลิกใช้ชีวิตในแบบที่เป็นอยู่ ตราบใดที่คุณผูกติดกับคำว่า ถ้า เช่นถ้าฉันทำแบบนี้ คุณก็จะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย สอง คุณรู้สึกทุกข์เพราะคุณเลือกที่จะมีความทุกข์เอง คุณไม่ได้ทุกข์เพราะสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย คุณไม่ได้ทุกข์เพราะเจอสิ่งไม่ดี คุณรู้สึกทุกข์เพราะคุณตัดสินใจว่าความทุกข์ส่งผลดีต่อตัวคุณ เพราะความทุกข์ให้ประโยชน์กับคุณบางอย่าง เคยเจอคนที่ชอบพร่ำบ่น หรือมีอะไรต้องมาระบายมาปรับทุกข์ไหมครับ เคยเจอคนที่ทุกข์แล้วเก็บตัว ไม่ยอมพูดคุยกับใครไหมครับ คนประเภทนี้รู้สึกต่ำต้อยจนต้องใช้ความทุกข์เป็นเครื่องมือให้ตัวเองเป็นคนพิเศษ มันคือการเอาความทุกข์ของตัวเองมาใช้เป็นอาวุธเพื่อควบคุมคนอื่น แต่อย่างไรก็ตาม ตราบใดที่คุณยังเอาความทุกข์มาเป็นอาวุธเพื่อทำให้ตัวเองเป็นคนพิเศษ คนคนนั้นก็จำเป็นต้องพึ่งพาความทุกข์ไปตลอดกาล สาม อิสระคือการถูกคนอื่นเกลียด คนเราทุกคนล้วนอยากได้การยอมรับจากผู้อื่นแต่ยิ่งเราแสวงหาการยอมรับเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งถูกพันธนาการมากขึ้นเท่านั้น การใช้ชีวิตเพื่อเติมเต็มความคาดหวัง หรือฝากชีวิตของตัวเองไว้กับคนอื่น คือการโกหกตัวเองและคนรอบข้างไปวันๆ ความกล้าที่จะมีความสุข ต้องอาศัยความกล้าที่จะถูกเกลียด ตราบใดที่คุณยังไม่เลิกสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ ยังกลัวที่จะถูกเกลียด ยังอยากได้การยอมรับ คุณก็ไม่สามารถใช้ชีวิตตามที่ตนเองปรารถนาได้ สี่ คุณไม่ใช่ศูนย์กลางของโลก คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตราวกับว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก คนแบบนี้จะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าคนอื่นคิดกับตัวเองอย่างไร มองว่าตัวเองเป็นอย่างไร หรือจะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้มากแค่ไหน คนแบบนี้ดูเผินๆ เหมือนเขากำลังคิดถึงคนอื่นอยู่ แต่แท้จริงแล้วพวกเขากำลังมองแต่ตัวเอง ใส่ใจแต่ตัวเอง และไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนอื่นเลยจริงๆ แล้วคุณเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเท่านั้น และเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องก้าวไปสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยตัวเอง ไม่ใช่คิดว่าคนคนนี้จะให้อะไรกับเราได้บ้าง แต่ต้องคิดว่าเราจะให้อะไรกับคนคนนี้ได้บ้าง ห้า การช่วยเหลือคนอื่นคือการทำเพื่อตัวเอง นิยามของความสุขในหนังสือเล่มนี้คือ ความรู้สึกว่าได้ช่วยเหลือคนอื่น ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมทำให้คุณช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างไร้เงื่อนไข ถ้าคุณช่วยคนอื่นเพราะอยากได้การยอมรับ คุณก็จะไม่เป็นอิสระ การช่วยเหลือคนอื่นจึงไม่ใช่การอุทิศตนจนถึงขั้นละทิ้งตัวเอง แต่เป็นการทำเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าต่างหาก ถ้าเราช่วยเหลือผู้อื่นจากใจจริง จะได้รับการยอมรับหรือไม่ก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็นอีกต่อไป เพราะเรารู้สึกได้เองว่าฉันมีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อใครสักคนหนึ่ง และนั่นแหละครับคือความสุขที่แท้จริง ขอขอบคุณเว็บไซต์ Skill Lane อีกครั้งนะครับที่เรียบเรียงข้อมูลมาให้ และขอขอบคุณสำนักพิมพ์ วีเลิร์นที่นำหนังสือดีๆมาจำหน่ายในประเทศไทยครับ กล้าที่จะถูกเกลียดดีจริงครับ